โอเคนะครับทุกคนวันนี้มาต่อกันใน อี พี สองของ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยววันนี้เรามีหลายอย่างที่เราจะต้องทำกันเลยนะครับทุกคน โอเคนะคะ อย่างแรกเดี๋ยวเราจะไปปลูกพริกกันนะครับทุกคนเพื่อนำมาสร้างปืนนะ เป็นส่วนประกอบของการทำปืนนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราคราฟที่เกี่ยวข้าวก่อนแล้วกันนะครับ อ่า เราจะใช้เหล็กในการทำเลยนะ มันก็ได้ สามารถใช้ได้นานๆนะ เพราะว่าเราต้องเอามาใช้แบบเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับการทำกระสุนด้วย อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะ อ่า ผมว่าเดี๋ยวผมทำเป็นฟาร์มดีกว่า ผมไม่ทำใกล้ๆแม่น้ำแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอันนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอเอาเหล็กในตัวเราก่อน เหล็กในตัวเราเหลือแค่สามอันนะ มันคราฟถังได้อยู่นะครับ โอเค ก็ถือว่าดี โอเคนะครับ เราได้ถังมาแล้ว อ่ะ โอเค ทำการตักน้ำนะครับ เดี๋ยว อ่า เราจะทำการปลูกพืชบริเวณตรงนี้เลยนะ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราขอถังตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ดูของในตัวพ่อค้าก่อนแล้วกันนะครับ อุ้ยชุบ โอเค อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มกันตรงนี้เลยนะ ตักน้ำเพิ่ม โอเค อ่ะ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำมาวางตรงนี้อีกอันหนึ่งนะ จะได้ครบสามอัน เราจะปลูกเยอะหน่อยนะครับทุกคน แต่ว่าเรามีแค่พริกแค่แปดอันนะ เดี๋ยวเราขอปลูกอันที่มีพอมีก่อนนะครับ เฮ้ย เอาทอชมา เรามีแค่แปดอันเดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทำการปลูก โอเค เดี๋ยวผมขอไปหาต้นพริกมาปลูกเพิ่มก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่พอในการทำอาวุธปืนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถางหญ้าตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราขอตัดไปตอนที่เราได้พริกมาจำนวนครบเลยนะครับ โอเค โอเคนะครับคน ตอนนี้เราก็ได้พริกมาจำนวนที่เราพอแล้วนะครับ ประมาณ สิบเก้า อันนะฮะ เดี๋ยวเราเอามาทำเป็นเมล็ดแล้วก็เอามาปลูกกัน โอเค เราจะไม่ปลูกอย่างอื่นนะ เพราะว่าเราตอนนี้เรามีอาหารอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเขียวๆเข้า ประมาณนี้น่าจะพอนะครับ ประมาณเก้าอัน นะ ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ โอเค เดี๋ยวที่เหลือเราก็รอพริกในการโตนะครับทุกคน อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรอย่างอื่นกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอไปขุดเหมืองแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ทรัพยากรเหล็กของเรานะครับ มันยังน้อยมากเกินไปนะครับ น้อยมากเลยแหละ ทอดมา ขอคราฟทอดสักหนึ่งชุดแล้วกันนะ อ่า ไม้ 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 โอเค นี่ไม้นะฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็เดี๋ยว อ่า โอเค ก็ได้มา สี่สิบสี่ อันนะครับ เดี๋ยวเราเอามารวม ได้ประมาณ หกสิบแปด อันเลยนะ เดี๋ยวเมื่อกี้ อ่า เดี๋ยวรู้สึกว่าของในตัวผมตอนนี้มันจะเต็มนะ เดี๋ยวขอ อ่า ทำการคราฟก่อนแล้วกัน อ่า คราฟมาสองอันเลยนะครับ เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ผมไม่ค่อยชอบวางของในบ้านเท่าไหร่ มันจะดูเกะกะ โอเค เดี๋ยวผมขอเอาบล็อกอันนี้เอาไว้เผื่อเวลาใช้งานนะ เอาเข้าหมดเลยนะครับเนี่ย โอเค เอาไว้แค่อุปกรณ์จำเป็นจำเป็นนะครับ ผมก็ลืมไปเลยว่าเหล็ก มันอันนี้นะ เอามาคราฟอันนี้หมดแล้ว ลืมไปเลยว่าเรายังไม่มี pickaxe เหล็กเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว รอพริกมันโต เดี๋ยวเราก็จะไปลงเหมืองกันนะครับ โอเค ตอนนี้ ผมขี้เกียจหาเหมืองอ่ะ เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมขอเป็นขุดเหมืองเป็นขั้นบันไดลงไปในบ้านเราเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวขอขยายพื้นที่บ้านเราก่อน ตรงนี้แล้วกันนะครับ เป็นสามขั้นบันไดลงไปนะ โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราหาแร่เจอเลยนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้เราได้ทำการเจอถ่านนะ เราจะขุดไปด้วยนะคะ เพื่อเอามาทำ ทอช แล้วก็เอามาเผาอาหารนะครับ ก่อนอีเตอร์ผมมันจะพังแล้ว ขุดที่ก่อน พังนะครับ เดี๋ยว ผมปักทอชไว้ก่อน ตรงนี้ โอเค ผมขอขึ้นไปคราฟเพิ่มดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะ ฟ้าใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบแล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยว ไม้ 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 ไม้อยู่ไหน นี่มาด้วย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำเป็นอีเตอร์หินนะ pickaxe หินนั่นแหละครับ ติดเลือกคำว่าอีเตอร์แล้ว โอเค เดี๋ยวเรา craft มาสามอัน เดี๋ยวขอเข้าไปก่อนแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเรา ผมว่าผมจะไม่นอนนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการขุดเหมืองกันต่อนะครับ เดี๋ยวขอขุดถ่านก่อนละกันนะ โอเค เดี๋ยวเราขอตัดไป ตอนที่เราเจอแร่อย่างอื่นนอกจากถ่านนะครับ โอเค โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ทำการขุดเหมืองมาแบบ นาน นานพอสมควรนะ ไม่เจอแร่อะไรเลยนอกจากถ่านนะทุกคน งั้นนะผม ขอขึ้นไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า มันไม่เจออะไรเลยนะครับทุกคน มีแอปอะไรแจ้งเตือนด้วยเนี่ย เวลาในการทำนานมากนะครับ พริกเราเหลือ ต้นนั้นเกือบโตแล้วนะ ยังไม่โต ริปเปอร์นะฮะ โอ้ หลบไม่ทัน หลบไม่ทัน หลบออกมาแล้วนะ อุ๊ย เหล็กนี่ว่า เฮ้ย โชคดีเว้ย ตรงนี้มีเหล็ก มันมีถ่านนะผมขอ มีอันเดียวออกมาทำไมวะเนี่ย ได้เหล็กมาหนึ่งก้อนนะคะ Amazing ต้นไม้ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันขังขวางหูขวางตาผมมากเลยในการทำบ้าน อุ๊ย ได้พริกมาอีก โอเค มีแอปเปิลให้เราด้วยนะครับ โอเค เราสงสัยเราจะไม่ได้ใช้อุปกรณ์เหล็กเลยมั้งเนี่ย มีแต่ จอบ แบบนี้เขาเรียกว่าจอบเหรอครับเนี่ย เอา โอเค เราได้หินมาเป็นจำนวน มหาศาลเลยนะ เดี๋ยวผมขออ่า สลับเลยแล้วกัน มาสร้างบ้านดีกว่านะคะทุกคน สร้างบ้านริมทะเล อ่า สัก สร้างตรงไหนดีอะ สร้างตรงนี้ไหม เนี่ยข้างบนตรงนี้ สวยงาม แล้วก็ชึบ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 โอเคครับสวยงามขึ้นมาข้างบนได้ไม่ผิด เอาพวกขุดไปเลย เมื่อกี้คิดว่าเสียง creeper นะ ขอนอนก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ชุบพริกเรามันยังไม่โตสักต้นเลย อันนี้เกือบจะกลายเป็นพริกแล้วนะ เหลือขั้นสุดท้ายแล้ว โอเค ประมาณนี้สวยได้ งั้นเดี๋ยวผมขอเคลียร์หน้าดินเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปักท็อชเอาไว้นะ เพราะว่าก็ได้ป้องกัน monster เข้ามาได้นะครับ จากตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้เป็นหินนะ เคลียร์หน้าดินน่าจะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ในนี้น่าจะเป็นแบบเตียงนอนใหม่ของเราเลยนะ ที่เก็บของอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ทำการสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย อ่า เรามีท็อตอยู่นะ เราเอามาบวกเลย โอเคนะครับผม กินขนมปังก่อน อ่า อี พี นี้ก็จะจะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสร้างบ้าน อ่า เดี๋ยว ผมบอกไว้แล้วใช่ไหมล่ะว่า อี พี นี้เดี๋ยวจะได้เห็นปืนนะครับ ที่ทำมาจากพริกนะ โอเค เดี๋ยวผมก็ขอตัดไปตอนที่พริกมันโตเต็มที่เลยแล้วกันนะครับ โอเค ตัดไปเลยแล้วกันนะครับ ของเราโตไปแล้วสองต้น ขอเอานี้เก็บแล้วกันมันจะได้เยอะกว่านะครับ โอเค ได้พริกมาถึงหลายอันอยู่นะครับ อู้ ได้มาแปดอันนะ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ สองอันนี้นะ เดี๋ยวผมขอ อ่า ปลูกคืนหน่อยแล้วกันนะ เอามาทำเป็นเมล็ดก่อนนะ ก็ได้แบบมีใช้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ตลอดเลยนะครับ ต้นพริกเนี่ย เพราะว่า อ่า มันเป็นส่วนผสมของกระสุนนั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเราต้องเอามาทำเป็นกระสุนนะครับ นี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นกระสุนแล้วนะ อ่า และส่วนวิธีคราฟนะครับ อ่า จะเป็นการใช้เหล็กสองก้อนนะ เดี๋ยวผมขอเผาเหล็กก่อน ลืมไปเหล็กเรามีก้อนเดียวปะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยใช่ครับ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวผมของั้น เดี๋ยวผมขอไปทำการหาเหล็กก่อนแล้วกันนะครับ โอเค หาเหล็กหนึ่งก้อนนะ เดี๋ยวผมขอตัดไปภาพตอนที่เราได้เหล็กมาเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเค อ่ะ โอเค เราได้เหล็กมาเป็นจำนวนสองอันแล้วนะครับ ที่คราฟก็ง่ายๆครับ เอาไม้วางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เอาเหล็กสองก้อนวางไว้แบบนี้ แล้วเราก็กระสุนเข้าไป ก็จะได้เป็นปืนออกมาแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปพาเพื่อนๆไปทดสอบ damage มันกันนะครับ เราต้องแบบใส่กระสุนก่อนนะ มันเป็นปืนแบบสมัยเก่าอ่ะ เออ ต้องใส่กระสุนทีละนัดนะครับ แล้วเราก็จะได้ปืนออกมาเลย เดี๋ยวผมขอไปหาเป้าในการยิงก่อนแล้วกันนะครับ โอเค อ่า อันนี้ยังเป็นปืนเริ่มต้นอยู่นะ มัน damage มันจะยังไม่ได้แรงนะคะ แต่มันจะดีกว่าธนูพวกหน้าไม้แน่นอน โอเค ถ้าเป็น monster หรือว่าแบบ อ่า ม็อบต่างๆนะ ที่แบบมันกระจอกกระจอกหน่อย มันก็จะแบบยิงนัดเดียวตายนะ ก็ชาร์จปุ๊บ ยิงปุ๊บ โอเค ได้เนื้อมาแล้วนะครับ ก็ถือว่า อ่า mod นี้เป็น mod ที่แบบดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันสามารถ craft ได้นั่นเอง แต่มันก็ mod นี้มันจะแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันใช้พริกในการสร้างขึ้นมา เป็นไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครอยากดู อี พี สาม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ